คลิปนี้เราจะมาต่อจากตอนที่ 1 และตอนที่ 2 นะคะ ทีนี้ตอนที่ 3 จะเป็นตอนที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเป็นช่วงของข้อมูลที่ตีโจทย์เกี่ยวกับ ถ้าในระหว่างตอนที่จะถึงก่อนครบกำหนดชำระ หุ้นกู้ กิจการมีการไถ่ถอนหุ้นกู้คืนบางส่วนนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์นะคะ ในโจทย์ข้อนี้คือกิจการบอกว่าในวันที่ 1 เมษายนปี X4 กิจการมีการไถ่ถอนหุ้นกู้ 80,000 บาท ในราคาหุ้นละ 108 บาทนะคะ ทีนี้กัญญาณัฐจะชวนคิดเพื่อเตรียมข้อมูลวิเคราะห์เอาไว้ใช้ตอนเราเอาตัวเลขไปวิเคราะห์ต่อนะคะ จากวันที่ 1 มกราคม 25x2 ถ้ายังจำได้นะคะ เราจะมีการจำหน่ายในหุ้นกู้ได้ทั้งหมดมูลค่าทั้งหมดคือ 200,000 บาทใช่ไหมคะ และ 200,000 บาทนี้เราคิดเป็นจำนวนหุ้นก็คือ 2,000 หุ้น ทีนี้ต่อมาในโจทย์วันที่ 1 เมษายนปี X4 ใช่ไหมคะ กิจการมีการถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนด แต่ไม่ได้ถอนทั้งหมดคือ 200,000 เนาะ แต่แค่มูลค่า 80,000 บาท ทีนี้ในมูลค่า 80,000 บาท เราอยากรู้จังว่าหุ้นกู้นี้เราไถ่ถอนคืนกี่หุ้น เราก็คิดออกมาได้แล้วคือเอา 80,000 บาทตั้งหารด้วยราคามูลค่าหุ้นละ 100 บาท เราจะได้อยู่ที่ 800 หุ้น นั่นแสดงว่าหุ้นกู้ถ้าหลังจากที่เราไถ่ถอนแล้วจะเหลือในส่วนของที่เป็นหุ้นกู้ยังคงเหลือต่อไปอีกที่อยู่ในมือบุคคลภายนอกก็จะเหลือเท่ากับ 120,000 บาท คิดเป็นจำนวนหุ้นคือ 1,200 หุ้นนะคะ อันนี้คือเราเข้าใจเหตุการณ์แล้วว่าจำนวนหุ้นที่ออกไปครั้งแรก 2,000 มีการไถ่ถอนคืนบางส่วน 800 หุ้น ดังนั้นที่เหลือก็คือ 1,200 หุ้นนะคะ ที่เราได้อ่านโจทย์แล้วเราก็วิเคราะห์แล้วว่าจำนวนหุ้นที่ทำการไถ่ถอนบางส่วนนั้นคือ 80,000 บาท เราคิดเป็นจำนวนหุ้นคือ 800 หุ้นใช่ไหมคะ และตรงนี้เราจะทำการไถ่ถอนณวันที่ 1 เมษายนปี X4 นะคะ และเราพบว่าหลังจากวันที่ 1 เมษายนปี X4 หุ้นกู้ที่เหลือนั้นจะอยู่ที่มูลค่า 120,000 บาท จนถึงวันที่ 1 มกราคมปี X5 ที่ครบกำหนดไถ่ถอนก็เท่ากับ 1,200 หุ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปเราจะต้องมาหามูลค่าตามบัญชีของหุ้นกู้ณวันที่ทำการไถ่ถอนนี่ว่ามูลค่าของหุ้นกู้ที่ไถ่ถอนนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ โดยหลักการวิธีการคือกิจการจะต้องคำนวณหาส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้ ที่เหลืออยู่นะคะที่เหลือ ทีนี้เวลาที่เหลือค่ะ ตอนนี้เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เราบันทึกบัญชีไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เหตุการณ์มันจะเริ่มมาตรงช่วงวันที่ 1 มกราคมปี X4 นะคะ และก่อนที่ถึงกำหนดการจ่ายดอกเบี้ย 1 กรกฎาคมปี X4 เหตุการณ์เกิดขึ้นคือการไถ่ถอนหุ้นกู้บางส่วนนั้นได้เกิดวันที่ 1 เมษายนนะคะ ปี 25 X4 ดังนั้นเวลาถามว่าการคิดระยะเวลาของการนับจำนวนเดือน เพื่อที่จะคำนวณหาส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้ที่เหลือ เราจะเริ่มนับจากไหนนะคะ เราจะเริ่มนับจากวันที่ 1 เมษายน ปี X4 ไปจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคม ปี X4 นะคะ แล้วเราก็นับจากวันที่ 1 กรกฎาคม ปี X4 ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม ปี X5 ที่ครบกำหนดไถ่ถอนนะคะ นั่นแสดงว่าเราจะใช้ส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้นะคะ ที่อยู่ในตารางเท่ากับเอา 494.75 และ 632.68 แต่อย่างไรก็ตามจำนวนที่ตัดบัญชี 494.75 นี้ มันเป็นการตัดส่วนเกินมูลค่าที่ตัดบัญชี โดยนับจากวันที่ 1 มกราคมปี X4 จนถึง 1 กรกฎาคมปี X4
จะนับส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้คงที่เหลือนะคะ เราก็ต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนปี X4 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมปี X4 ตรงนี้ก็คือ 3 เดือนนะคะ นับจากไหน 1 เมษายนปี X4 ถึง 1 กรกฎาคมปี X4 เพราะนั้น 3 เดือน ดังนั้นกัญญาณก็เอาตัวเลข 494.75 คูณ 3 หาร 6 เดือนค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่ 1 และต่อจากนั้นก็นับจาก 1 กรกฎาคมปี X4 ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคมปี X5 ตรงนี้ก็สามารถระยะเวลาก็คือ 6 เดือนตามปกติได้เลย แล้วเราก็เอา 632.82 เอามาเต็มจำนวนได้เลยนะคะ ทีนี้เราได้ข้อสรุปแล้วล่ะค่ะว่าตกลงแล้วส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้คงเหลือในตารางจำนวนทั้งหมด 2,000 หุ้น เหลืออยู่เท่ากับ 879.65 ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้แต่ค่าที่เราต้องการเราอยากรู้จังว่าแล้วส่วนเกินของมูลค่าหุ้นกู้เฉพาะที่เราทำการไถ่ถอนกี่หุ้นคะ 800 หุ้น ไม่ยากค่ะ เราก็จะเอาส่วนเกินทั้งหมด 879.65 เกิดจากจำนวนหุ้นทั้งหมด 2,000 หุ้น แล้วถ้าเราต้องการเพียงแค่กี่หุ้นคะ 800 หุ้น เราก็เอา 879.66 คูณ 800 หุ้นหาร 2,000 หุ้นค่ะ ดังนั้นส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้ที่เหลือของหุ้นที่ทำการไถ่ถอนจะมีมูลค่าเท่ากับ 351.86 บาทนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้พอได้เสร็จนะคะ ทีนี้กัญญาจะพาไปคำนวณหาว่า แล้วในการไถ่ถอนครั้งนี้เกิดกำไรหรือส่วนขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้จำนวน 80,000 บาท ในราคาหุ้นละ 108 บาทนะคะ วิธีการค่ะ 1. เราคำนวณหาราคาที่ไถ่ถอนหุ้นกู้ ในโจทย์จะบอกว่าไถ่ถอนทั้งหมด เราคิดแล้วนะคะ มูลค่า 80,000 บาทที่ไถ่ถอนนั้นน่ะเป็นจำนวนหุ้น 800 หุ้น และโจทย์บอกว่าไถ่ถอนหุ้นละ 108 บาท เราก็เอา 800 หุ้นคูณ 108 บาท เราก็จะใช้เงินไปทั้งหมดเท่ากับ 86,400 บาทนะคะ เอาละค่ะ เราได้เงินส่วนที่ 1 ที่จะใช้ในการไถ่ถอนแล้ว ทีนี้เราจะเอาราคาที่ไถ่ถอนนั้นไปทำการเปรียบเทียบกับมูลค่าตามบัญชีของหุ้นกู้นะคะ มูลค่าหุ้นกู้ 80,000 บาท ณ วันที่ทำการไถ่ถอนวันที่ 1 เมษายน ปี X4 เราต้องหามูลค่าตามบัญชีณวันที่ไถ่ถอนให้เจอ วิธีการ 1. มูลค่าหุ้นกู้ที่ไถ่ถอนนั้นมีมูลค่าอยู่ที่ 80,000 บาทนะคะ และข้อนี้ส่วนเกิน เราจะต้องปรับปรุงโดยเอาไปบวกส่วนเกินมูลค่าคงเหลือ ย้ำอีกทีนะคะ ต้องเป็นมูลค่าของหุ้นกู้ที่เราทำการไถ่ถอน และต้องเป็นส่วนของส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้ที่คงเหลือเฉพาะในส่วนที่เราไปไถ่ถอนมาในวันที่ 1 เมษายนนะคะ ดังนั้นเราทำการคำนวณแล้วหาออกมาได้แล้วอยู่ที่ 351.86 เอาละค่ะ ดังนั้น เราได้มูลค่าตามบัญชีของหุ้นกู้ณวันที่ทำการไถ่ถอนแล้วอยู่ที่ 8351.86 ค่ะ สังเกตค่ะ ในข้อนี้เราพบว่ากิจการนั้นใช้เงินในการไถ่ถอนสูงกว่ามูลค่าตามบัญชีของหุ้นกู้ ดังนั้นผลต่างที่เกิดขึ้นเรียกว่าขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้เท่ากับ 6,048.14 บาทค่ะ
ที่เราไถ่ถอนหุ้นกู้เราพบว่ามีผลขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้ ขั้นตอนต่อไปสำคัญมากเลยคือต้องคำนวณหาค่ะว่ากิจการต้องใช้เงินสดในวันที่ไถ่ถอนกู้ทั้งหมดกี่บาทใช่ไหมคะ ในราคาของหุ้นกู้ที่ไถ่ถอนทราบแล้วว่าต้องใช้เงินไถ่ถอนก็คือ 800 หุ้นในราคาหุ้นละ 108 บาท ใช้เงินคือ 86,400 บาทนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามาดูตรงเส้นไทม์ไลน์นะคะ การจ่ายดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายเราจะจ่ายวันที่ 31 ธันวาตรงนี้นะคะ มันจะใกล้ๆกับวันที่ 1 เราจ่ายดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายคือวันที่ 31 ธันวา 25x3 ค่ะ ดังนั้นจำนวนหุ้นที่เราจะไถ่ถอนเขาวันที่ 1 เมษายนปี X4 กิจการต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่ง โดยนับจากการจ่ายดอกเบี้ยครั้งสุดท้าย เราก็จะมานับต่อคือวันที่ 1 มกราคม ปี X4 ไปจนถึงวันที่เราทำการไถ่ถอนหุ้นกู้ 1 เมษายน ปี X4 ค่ะงั้นแปลว่ากิจการจะต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ถือหุ้นในส่วนที่ทำการไถ่ถอนหุ้นมาตรงนี้อีก 3 เดือนนั่นเองนะคะ ทีนี้ดอกเบี้ยที่เราจะคำนวณหาไงคะ เราก็จะเอามูลค่าหุ้นที่ทำการไถ่ถอนคือ 80,000 หุ้นค่ะ แล้วคูณอัตราดอกเบี้ยในหุ้นกู้ ขอย้ำนะคะ อันนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้ค่ะ และคูณด้วย 3 หาร 12 เดือนค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ดอกเบี้ยจ่ายอีก 1,000 บาทนะคะ ดังนั้นเราได้ข้อสรุปแล้วค่ะว่าในการไถ่ถอนหุ้นกู้ครั้งนี้ กิจการจะใช้เงินในการไถ่ถอน 86,400 บาท บวกกับต้องจ่ายดอกเบี้ยอีก 1,000 บาท รวมแล้วกิจการต้องจ่ายเงินสดทั้งสิ้นในวันไถ่ถอนเท่ากับ 87,400 บาทนั่นเองนะคะ จากที่เราคำนวณหาเงินสดที่ต้องชำระณวันที่ทำการไถ่ถอนคือวันที่ 1 เมษายน ปี X4 เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำข้อมูลเหล่านี้มาบันทึกบัญชีดังนี้ค่ะ วันที่ 1 เมษายน ปี 25x4 นะคะ ในวันที่ทำการไถ่ถอนหุ้นกู้ กิจการจะเดบิตหุ้นกู้ค่ะ หนี้สินจะลดลงเท่ากับ 80,000 บาทที่ทำการไถ่ถอนนะคะ และเราต้องปิดบัญชีที่เกี่ยวข้องของหุ้นกู้ที่ไถ่ถอนก็คือบัญชีส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้ แต่ต้องเป็นส่วนเกินคงเหลือในส่วนของหุ้นกู้ที่เราทำการไถ่ถอนเท่านั้น ซึ่งถามว่าหาไว้หรือยัง หาไว้แล้วอยู่ที่ 351.86 คือตรงนี้นั่นเองนะคะ เราก็เอามาปิดบัญชีส่วนเกินคงเหลือสำหรับหุ้นกู้ที่ทำการไถ่ถอนออก และในการคำนวณข้อนี้เราพบว่าในการไถ่ถอนหุ้นกู้นั้น กิจการมีผลขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้ กิจการก็บันทึกโดยเดบิตขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้ 6,048.14 บาทตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกิจการต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ที่ไถ่ถอนหุ้นกู้ด้วย ดังนั้นเราก็จะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายโดยเดบิตดอกเบี้ยจ่ายเท่ากับ 1,000 บาทนะคะ และเราก็จะเครดิตเงินสดด้วยยอดทั้งหมดที่เราต้องชำระคือ 87,400 บาทตรงนี้นั่นเอง เห็นไหมคะ ถ้าเราคำนวณเตรียมตัวเลขเอาไว้ เวลาตอนที่เราหยิบเอาไปใช้อะค่ะ มันจะง่าย เพราะเราจะเห็นตัวเลขที่ชัด และเราจะรู้เลยว่าเราจะบันทึกบัญชีอะไรนะคะ นี่คือข้อดีของการที่เราเตรียมตัวเลขเอาไว้นะคะ ทีนี้ต่อไปที่เราทำการบันทึกในวันที่ 1 เมษายนที่ทำการไถ่ถอนหุ้นกู้ 80,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้หน้าที่ต่อไปเรายังคงต้องมีการจ่าย
ดอกเบี้ยแล้วก็ตัดส่วนเกินของหุ้นที่ยังคงเหลืออยู่หลังจากวันที่ 1 เมษายนซึ่งตอนนี้เราจะมาบันทึกวันที่ 1 กรกฎาคมปี X4 ดังนั้นเราจะต้องมีการบันทึกบัญชีสำหรับหุ้นกู้ที่เหลืออีก 120,000 บาทหรือ 1,200 หุ้น เราคงยังต้องจ่ายดอกเบี้ยและยังคงต้องตัดส่วนเกินเหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นแต่ขอย้ำนิดเดียวค่ะ เราจะคิดเฉพาะหุ้นกู้ที่ยังคงเหลือแค่ 1,200 หุ้นนะคะ เอาละค่ะทีนี้ต่อมาวันที่ 1 กรกฎาคมปี X4 นะคะ กิจการจะทำการบันทึกการจ่ายดอกเบี้ยตามปกติประจำงวดนะคะ ทีนี้วันที่ 1 กรกฎาคมปี X4 ตอนนี้เราห้ามใช้จำนวนที่จ่าย 5,000 บาทแล้ว เพราะมันไม่ใช่หุ้นที่เหลือ 2,000 หุ้น แต่ตอนนี้หุ้นเหลือเท่าไหร่คะ 1,200 หุ้น ดังนั้นห้ามใช้ในตารางนะคะ เราต้องคำนวณใหม่หาไง เราก็เอามูลค่าของหุ้นกู้ที่ยังคงเหลืออยู่ 120,000 บาท คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยในหุ้นกู้คือ 5% และคูณ 6 หารด้วย 12 ค่ะ ดังนั้นเราจะบันทึกโดยเดบิตดอกเบี้ยจ่าย 3,000 บาท และเครดิตเงินสด 3,000 บาท ย้ำอีกทีนะคะ อย่าไปเผลอไปหยิบตัวเลขในตาราง เราต้องคำนวณหาเฉพาะหุ้นกู้ที่ยังคงเหลืออยู่เท่ากับ 1,200 หุ้นนะคะ และขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำการตัดบัญชีส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้นะคะ ทีนี้บัญชีส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้เวลาตัดเดบิตส่วนเกินและเครดิตดอกเบี้ยจ่าย แต่ทีนี้ตัวเลขสิคะ เราจะหยิบจากตารางตรงไหนนะคะ ไม่ยากค่ะ วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ปี X4 เราสังเกตเห็นว่าในตารางจะอยู่ที่ 494.75 บาทใช่ไหมคะ แต่ใน 494.75 บาทนี้ในตารางเป็นของจำนวนหุ้นกู้ทั้งหมดคือ 2,000 หุ้นถูกไหมคะ แต่ตอนนี้เราต้องการเฉพาะหุ้นที่เหลือคือ 1,200 หุ้น ดังนั้นกัญญาณัฐก็จะปรับปรุงโดยเอา 494.75 คูณด้วย 1,200 หุ้น หารด้วย 2,000 หุ้นค่ะ ดังนั้นพอปรับปรุงคูณกันออกมาแล้ว เราจะตัดส่วนเกินอยู่ที่ 296.85 ค่ะ ขอย้ำนะคะ ไม่ได้ยากขอแค่ตั้งใจให้ดูว่าช่วงเวลาที่เรากำลังจะปรับปรุงนั้นคือวันที่เท่าไหร่ แล้วเราก็ใช้ตัวเลขในตาราง แต่ขอย้ำว่าตรงนี้หลังจาก 1 เมษายนเป็นต้นไป เราต้องคิดภายใต้จำนวนหุ้นที่เหลือคือ 1,200 หุ้นเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ต่อไป วันที่ 31 ธันวาคม กิจการต้องปรับปรุงดอกเบี้ยค้างจ่ายของหุ้นกู้ที่เหลือค่ะ เพราะมันจะไปจ่ายที่วันที่ 1 มกราคมใช่ไหมคะ ดังนั้น 31 ธันวาไม่ยากค่ะ ก็เอา 1,200 หุ้นคูณหุ้นละ 100 บาท เป็น 120,000 บาท คูณอัตราดอกเบี้ยในหุ้นกู้ 5% และระยะเวลาคูณ 6 เดือนค่ะ นั้นก็อยู่ที่ 3,000 บาท ก็สามารถบันทึกเดบิตดอกเบี้ยจ่ายเครดิตดอกเบี้ยค้างจ่ายด้วยมูลค่าที่คำนวณได้คือ 3,000 นะคะ
ต่อไปในการปรับปรุงส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้เหมือนเดิมค่ะ ครั้งสุดท้ายเมื่อกี้คือปรับปรุงวันที่ 1 กรกฎาคมปี X4 ใช่ไหมคะ เราก็ต้องนับมาต่อจนถึงวันที่ เราดูในตารางนะคะ ในตารางคือ 1 มกราคมปี 25x5 เราจะตัด บัญชีส่วนเกินอยู่ที่ 632.8 632.28 ค่ะ แต่ตรงที่เราต้องการปรับปรุงคือ 31 ธันวาคม 25x4 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยก็คือ เอา 632.28 ตั้ง และกัญญาณัฐต้องคูณ 1,200 หุ้นหารด้วย 2,000 หุ้นเหมือนเดิมค่ะ เพราะในตารางนั้นมันเป็นของมูลค่าหุ้นทั้งหมดคือ 2,000 หุ้น แต่ที่เรากำลังจะตัดจำหน่ายนี้ เราจะตัดเฉพาะ 1,200 หุ้น แล้วก็คูณ โดยเอา 632.28 คูณ 1,200 หุ้นหารด้วย 2,000 หุ้น จะได้อยู่ที่ 379.37 ค่ะ ก็เดบิตส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้เครดิตดอกเบี้ยจ่ายเท่ากับตัวเลขที่จำนวนนะคะ ทีนี้ต่อไปปี 25x5 ในวันที่ 1 มกราคม กิจการก็จ่ายดอกเบี้ยประจำงวด โดยการเดบิตดอกเบี้ยค้างจ่าย 3,000 เครดิตเงินสดค่ะ และวันนี้ครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้วันที่ 1 มกราคมปี X5 ก็บันทึกโดยเดบิตหุ้นกู้เท่ากับที่เหลือ 120,000 และเครดิตเงินสด 120,000 ค่ะ เอาละค่ะ เราก็ได้บันทึกจนครบในทุกปีของโจทย์ข้อนี้แล้วนะคะ ดังนั้นหัวใจสำคัญสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ในกรณีที่มีการจำหน่ายหุ้นกู้ แล้วก็มีค่าใช้จ่าย กิจการต้องหา IRR ใหม่ค่ะ แล้วพอกรณีที่กิจการจะต้องมีการไถ่ถอนหุ้นกู้บางส่วนก่อนครบกำหนด สาระสำคัญหรือหัวใจสำคัญจะอยู่ที่ปีที่มีการไถ่ถอนนั้น เราจะต้องมารู้ว่ามูลค่าตามบัญชีของหุ้นกู้ที่ทำการไถ่ถอน ณวันที่ 1 เมษายนปี X4 นั้นมีมูลค่าตามบัญชี อยู่
นอกจากนั้นนะคะ สิ่งสำคัญมากที่สุดคือ ในกรณีที่เกิดผลขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้ กิจการต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายแล้วเข้างบกำไรขาดทุนได้ทันทีนะคะ ดังนั้นเราจะพบว่าถ้ามีการไถ่ถอนหุ้นกู้ในระหว่างงวดดอกเบี้ย เราต้องทราบว่าเกิดผลขาดทุนเท่าไหร่ และสิ่งสำคัญนอกจากนั้นเราต้องรู้ว่าเงินสดที่ต้องจ่ายชำระเพื่อทำการไถ่ถอนหุ้นกู้นั้น เกิดจากเอาราคาไถ่ถอนหุ้นกู้บวกกับดอกเบี้ยค้างจ่ายของหุ้นกู้ที่เราทำการไถ่ถอนนะคะ และสำหรับดอกเบี้ยค้างจ่ายก็ให้คิดนับจากไหนอะคะ ก็นับจากการจ่ายดอกเบี้ยครั้งสุดท้าย และเราก็นับมาจนถึงวันที่เราทำการไถ่ถอนนั่นเองนะคะ ดังนั้นหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนในการที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันในส่วนของการ
บันทึกบัญชีกรณีที่มีการจำหน่ายหุ้นกู้ แล้วมีค่าใช้จ่ายในการออกหุ้นกู้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้นอกห้องเรียนไปด้วยกันนะคะ และสิ่งสำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปดีๆที่จะออกมาอีกในส่วนของตอนต่อๆไปเกี่ยวกับหุ้นกู้นะคะ